ของโรงพยาบาลค่ายพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ก็รับมอบห้องความดันลบค่ะ Negative Pressure นะคะจำนวน 3 ห้องด้วยกัน เพื่อใช้ในการรองรับผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันไวรัสโควิด -19 ตามสั่งการของแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะ กรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 7 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 นะคะ กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ด้วยมอบห้องความดันลบ Negative Pressure ให้กับโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะคะ โดยพันเอกสมัยขำพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนั้น เป็นผู้รับมอบค่ะ ทั้งหมดก็มีจำนวน 3 ห้องด้วยกันนะคะ ตามสั่งการของพลโทฉลองชัย ชัยคำนะคะ แม่ทัพภาคที่ 3 ที่ได้สั่งการให้หน่วยรบในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 นั้น สนับสนุนสร้างห้องความดันลบ เพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลกองทัพบก ซึ่งได้รับการออกแบบจากวิศวกรรมฐานแห่งประเทศไทยนะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์กรมแพทย์ทหารบก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็บริษัทอิตาเลียนไทยจำกัดค่ะ เพื่อใช้ในการรองรับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะคะ สร้างความปลอดภัยให้แก่ทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยติดเชื้อ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง แล้วก็ประชาชนที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลด้วยค่ะ